ป่ารอยต่อห้าจังหวัด เมื่อก่อนปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง พื้นที่ป่าที่เคยสมบูรณ์ดังกล่าว เคยเป็นป่าผืนราบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีความหลากหลายทางชีวภาพ เต็มไปด้วยต้นไม้ที่ทรงคุณค่า สัตว์ป่าหลากหลายสายพันธุ์ แต่ในปัจจุบัน พื้นที่ป่าที่เคยสมบูรณ์ รัฐบาลไทยในสมัยนั้น อนุญาตให้เอกชนเข้าทำสัมปทานตัดไม้ โดยเริ่มที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ทำให้พื้นที่ป่าที่เคยสมบูรณ์ถูกทำลายเป็นล้านล้านไร่ ปัจจุบันกลายเป็นป่าเศรษฐกิจ ที่มีการปลูกพืชต่างถิ่นในพื้นที่ เช่น ต้นยางพารา ต้นยูคาลิป ต้นปาล์ม ต้นมันสำปะหลัง และสับปะรด เมื่อพื้นที่ที่เคยสมบูรณ์ถูกทำลายลง ก็ทำให้สัตว์ป่าน้อยใหญ่ต่างเดือดร้อน ด้วยการล่ามาเป็นอาหาร ล่าเพื่อเอางาเอาเขา ต่อมาเมื่อประเทศไทย เริ่มมีการอนุรักษ์ป่าไม้และสัตว์ป่า ก็ทำให้เกิดมีสัตว์ป่าโดยเฉพาะช้างป่า เข้ามาในพื้นที่เศรษฐกิจ ที่มีทั้งน้ำ พืชอาหารที่เกษตรกรปลูกในพื้นที่ เลยทำให้เกิดมีข้อพิพาทกัน ระหว่าง เกษตรกรและช้างป่า จึงอยากจะน้อมนำ อัญเชิญพระราชดำริ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ที่ ทรงดำริในโครงการ อนุรักษ์และฟื้นฟู สภาพพื้นป่า สงวนแห่งชาติ กุยบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งปัจจุบันเป็นอุทยานแห่งชาติกุยบุรี ลักษณะพื้นที่เล็กกว่ามาก แต่ก็ทำให้สามารถแก้ปัญหา ผลกระทบที่มี ข้อพิพาทกันระหว่างเกษตรกรและช้างป่า ที่สามารถ ลดผลกระทบกันได้จริง อย่างสมบูรณ์ และยั่งยืน มาทดลองทำ เป็นโครงการลดผลกระทบที่หมู่บ้านคลองมหาด ตำบลท่าตะเกียบ อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา